ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับชุดนี้นะครับ จะเป็นชุด วิ่งบนล่างนะครับ ของงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน หกสิบสี่ นี้นะครับ สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับ หนึ่ง มิถุนายน หกสิบสี่ นะครับ เลขที่ออกนะครับ สองเก้าสอง เก้าเจ็ดสอง และก็ เลขท้ายสองตัวนะครับ ออกสี่ห้านะครับ งวดที่ผ่านมานะครับผมได้ให้ไปนะครับที่เลข สี่เลขหก เลขเจ็ดและก็เลขเก้านะครับ ผลที่ออกนะครับ เข้าที่หลักร้อยบนนะครับ กับหลักสิบบนนะครับ คือเลขเก้ากับเลขเจ็ดนะครับ ส่วนเลขท้ายสองตัวล่างนะครับเข้าที่เลขสี่นะครับ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับสำหรับชุดเลขวิ่งนะครับ มาตามกันต่อเลยนะครับของงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน หกสิบสี่ นี้นะครับ งวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน หกสิบสี่ นี้นะครับ เลขวิ่งบนล่างนะครับผมให้มาที่ เลขหนึ่งนะครับ เลขสามนะครับ เลขสี่นะครับ และก็เลขหกนะครับ สำหรับ ชุดวิ่งบนล่างนะครับมาแน่นอนนะครับ นำไปจับคู่ กันได้นะครับถ้าท่านชอบตัวไหนนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ผมก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ